โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Konica MG/D นะครับ ที่พี่หนึ่งลงขายไว้นะ อ่ะ สภาพโดยรวมภายนอก อ่ะ ด้านหน้านะ สไลด์ออกมาแบบนี้ ก็จะมีตัวเลนส์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ ห้าสิบ สูงสุดที่ หนึ่งพัน อ่ะ ด้านหน้านะ ในส่วนของด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็น Flash on พอเราสไลด์ไปปุ๊บ มันก็จะดีดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Rewind ตัวนี้ แล้วก็ Stop อ่า เดี๋ยวจะสอนแล้วก็แนะนำการใช้งานอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนฐานจะใส่ตรงนี้นะครับ เป็น เอ เอ สองก้อน แบบนี้นะ อืม ด้านข้างฝั่งนี้จะมีที่คล้องสายคล้องข้อมือ อ่า ถัดมาในส่วนของด้านบนก็จะเป็นปุ่ม Self Timer นะครับ แล้วก็เป็นไฟสถานะบอก ตรงนี้เป็นเลขนับฟิล์ม ตรงนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ วิธีถ่าย กดลงไปครึ่งหนึ่งก่อนให้มันโฟกัส แล้วค่อยกดจมอีกทีหนึ่ง โอเคไหมอ่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะสามารถพิมพ์วันที่หรือเวลาลงไปในตัวฟิล์มได้ แบบนี้คือวันที่ แล้วเราก็มา adjust เองตรงนี้ อืม เราก็มาตั้งเอาเองนะ อ่ะ year month day หรือว่าเราจะปรับยังไงก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือเวลานะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์อะไรเลย ให้กดให้เป็นแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ฐานที่พิมพ์วันที่เวลาเนี่ย พี่หนึ่งเปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วนะครับ ถัดมาภายในวิธีเปิดฝาหลัง สไลด์ตัวนี้ลง อ่ะ มันก็จะเด้งออกมา แบบนี้ อ่ะ ภายในให้ดูภายในก่อน อืม นะครับ ตัวนี้พี่หนึ่งใส่ฐานไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปิดฝาปุ๊บ ดูนะ เห็นไหมเอ่ย ตัวกล้องมันจะทำงานทันทีนะครับ กล้องตัวนี้ใช้งานง่ายมาก กดแตะลงไปครึ่งหนึ่ง โฟกัส ขึ้น ตรงนี้ ไฟสีเขียว แต่ถ้ามันแจ้งเตือนข้างในว่า เนี่ย สีแดงๆเนี่ย แสดงว่าภาพมันจะมืดนะ ระยะโฟกัสของกล้องตัวนี้ พี่เหน่งแนะนำว่าให้อยู่ห่างจากแบบประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร นะครับ ประมาณเมตรกว่าๆ ประมาณสุดแขนเราอะเนาะ น่าจะได้นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆ หรือไปนั่งในคาเฟ่แล้วจะถ่ายแก้วกาแฟหรือขนมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องยืนขึ้นหรือถอยห่างออกมานิดนึงนะครับ อันนี้เราต้องไปลอง test ดูสักม้วนหนึ่งแล้วก็จับ character ของตัวกล้องนะอ่ะถัดมาวิธีการใช้งานพี่หนึ่งจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะวิธีการใส่ฟิล์ม เปิดฝาหลังนะครับอ่ะสมมุติเราปิดตรงนี้ก่อนนะ เราใส่ฐานเรียบร้อยแล้ว เราเปิดฝาหลัง ด้านบนก็จะกลับมาเป็นตัว S เหมือนเดิมอ่ะวางกล้องลงแบบนี้ ฟิล์ม อ่า ฟิล์มตัวนี้มันถ่ายได้แค่ สิบสอง รูปนะครับ มันเป็นฟิล์มเก่าเนาะ เป็นฟิล์มทดลองนะครับ วิธีใส่ฟิล์ม เห็นด้านล่างไหม ตรงนี้ อ่า เอียงเข้าไปแบบนี้นะครับ เอียงเข้าไปให้มันไปเกี่ยวกับ ไอตัวเคียวตัวเนี้ย มันจะเป็นสปริงอยู่ บางคนทำตัวนี้หัก เพราะว่าใส่ฟิล์มแบบนี้ ดันมันลงไปแบบนี้ไม่ถูกนะ จะต้องเอียง เนี่ย เห็นไหมเอ่ย เอียงกักฟิล์ม ให้มันลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อยๆวางขยับเบาๆ อ่า จากนั้นดึงหัวฟิล์ม มาใส่ในช่องเหลืองๆตรงเนี้ย ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ นะเห็นไหม กล้องมันก็จะ ดันไปเอง ใส่เสร็จปุ๊บ พอเราปิดฝา พี่หนึ่งยังไม่กดนะ พอเราปิดฝา ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง แล้ว มันก็จะเดินฟิล์มไปเองอัตโนมัติ เห็นไหมเอ่ย อ่า แสดงว่าแบบนี้ฟิล์มเข้าพร้อมถ่ายเรียบร้อย เมื่อกี้สมมุติเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย เราเปิดหน้าเลนส์ปุ๊บ ตั้ง ไอ เอส โอ ไว้ที่ สองร้อย นะครับ อ่า เรียบร้อย จากนั้นเรามีหน้าที่มองในช่องมอง กดโฟกัส กดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเอ่ย สังเกตนะ พี่หนึ่งจะกดลงแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยกดจม อยู่นะ กดลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยกดจม ระบบการโฟกัส เนี่ย เห็นไหมเอ่ย อืม ตัวกล้อง ทำงานปกติแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปจนหมดม้วนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าม้วนนี้ได้ สิบสอง รูปเนาะ อ่ะ เลขนับฟิล์มก็จะไปเรื่อยๆ Self Timer กดค้างไว้ นะครับ แล้วกดถ่าย แล้วเราก็ตั้งกล้องไว้ แล้วเราก็วิ่งไปรอ มันก็จะกระพริบแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย Self Timer ทำงานปกตินะ อ่ะ กดใหม่ Self Timer กด Self Timer ค้างไว้นะครับ ไฟแดงขึ้น แล้วก็กดถ่าย มันก็จะกระพริบตรงนี้ เราก็ตั้งกล้องไว้ แล้วเราก็วิ่งไปรอมัน อ่ะ เรียบร้อย นะครับ ก็ถ่ายได้ปกติ กดถ่ายไป น่ะเห็นไหมอันนี้คือหมดละฟิล์มหมด ฟิล์มหมดอาการจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ยไฟแดงกระพริบอ่าเพราะม้วนนี้มันถ่ายได้แค่สิบสองรูปนะครับ แต่ถ้าเป็นฟิล์มปกติ ที่ขายกันปกติจะถ่ายได้ประมาณสามสิบหกรูปเนาะ อืมทีนี้วิธีกอฟิล์มอ่ะ ถ้าฟิล์มหมดกดไม่ได้ไฟกระพริบแบบนี้พลิกด้านล่างขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย rewind แล้วก็ stop อ่ะมันเป็นกึ่งๆเหมือน manual เลยเพราะว่า compact บางตัว จะ auto rewind ฟิล์มเองอัตโนมัติพอฟิล์มหมดนะครับแต่ตัวนี้ไม่นะตัวนี้เราต้องมาสไลด์ตรงนี้ลงและฟิล์มจะกลับไปเองนะครับดูนะ กด เห็นไหมเอ่ย ฟิล์มก็จะ run กลับเข้ากักไปเอง อืม เราก็รอมันจนกว่ามันจะสุดนะ เนี่ย ฟังจากเสียงเห็นไหมถ้าเสียงแบบนี้คือฟิล์มมันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเอ่ยจากนั้นเรากด stop ตรงนี้ อ่า แล้วก็เปิดฝาหลัง ดูผลประกอบการของเราก็คือ เนื้อฟิล์มเข้าไปอยู่ในกักเรียบร้อย เห็นไหมเอ่ย สังเกตฟังจากเสียงดูเห็นไหมตอนที่กอฟิล์มพอฟิล์มหมดปุ๊บ รอบในการกอเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ต้องสังเกตด้วยนะ จากนั้นวิธีเอาฟิล์มออก ทำแบบนี้ดูนะเอียงขึ้นมาก่อน แล้วก็ ยกออกแบบนี้ อย่าดึงขึ้นมาตรงๆนะครับพี่หนึ่งย้ำนะอย่าดึงขึ้นมาตรงๆนะ เพราะว่าพลาสติกมันจะหักได้นะครับอืม อันนี้ย้ำนะเพราะเห็นไหมเอ่ย ใต้กักเนี่ยมันจะมี เป็นตัวล็อกไว้อยู่ เหมือน แบบนี้อ่าเราก็แค่วิธีใส่ก็เอียงมันเข้าไปก่อน นะครับแล้วก็หมุนมันนิดนึงแล้วก็ใส่มันเข้าไปอืม เวลาเอาออกเราก็เอียงจากด้านบนออกมาแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆเลย พอเราเปิดฝาหลังแล้วเลขนับฟิล์ม ก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม นะครับพอเราปิดปุ๊บ หรือเราใส่ฟิล์มใหม่เข้าไปก็ทำเหมือนเดิมเลยแล้วก็ปิดฝา โอเคไหม ง่ายนะ ทีนี้เรามา test ระบบแฟลชกัน ระบบแฟลชตัวนี้ เมื่อกี้พี่หนึ่งก็ลืมเนาะว่า ใส่ฟิล์มแล้วไม่ได้เปิดแฟลชถ่ายแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ test ได้ เปิดหน้าเลนส์เปิดแฟลชขึ้น ถ้าเป็นถ่านใหม่ๆ ไฟตรงนี้มันจะขึ้นเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นถ่านเก่าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นช้านะ อ่ะลองถ่ายดู สังเกตเห็นไหมเอ่ย เห็นจากเงาไหม เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะเห็นเงาที่สะท้อนไปไหมอ่ะแฟลชติดปกตินะ อืม นะครับ หรือจะมองแบบนี้ก็ได้ สมมติปิดไว้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็สังเกตที่ตัวนี้นะ เวลาพี่หนึ่งถ่ายปุ๊บ อ่ะเห็นไหม มันกระพริบ อ่ะรูรับแสงเปิดทำงานปกติแน่นอนนะ อืม แค่นี้เองนะครับ แฟลชทำงานปกติ Self Timer ทำงาน ตัวกล้องก็จะประมาณนี้เนาะ ถ่านที่ใช้เป็น เอ เอ สองก้อนวิธีใส่สไลด์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ข้างบนจะมีเขียนบอกอยู่ เอาบวกขึ้น เอาลบขึ้น ใส่แบบนี้นะ บางคนใส่ถ่านผิดแล้วเปิดไม่ติดนะครับ สังเกตก่อนนะ ว่าใส่ถ่านถูกหรือเปล่า อ่า ฝั่งนี้เอาด้านบวกขึ้นจะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เอาด้านลบขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากใส่ถ่านไปแล้ว เราก็ปิดสไลด์ปิด แค่นี้เอง อืม Konica MG/D ถ้าในมุมมองของพี่เหน่งอะ มันเป็นกล้องที่ snap เร็วมากนะครับ การเลื่อนฟิล์ม การเดินฟิล์มเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเร็วมาก เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเนี่ย เราจะสนุกแล้วก็จะเพลินมากๆนะครับ เท่าที่ลองนะ เท่าที่ลองเทียบกับยาชิก้าที่เป็น compact เหมือนกันนะ รู้สึกว่า Konica จะเร็วกว่า ในเรื่องของการกอฟิล์ม ดึงฟิล์ม ระบบกลไกพวกนี้นะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้ ระยะมันจะอยู่ที่ สามสิบห้า มม ซึ่งมันเป็นระยะถ่ายทั่วไป หรือหลายๆคนชอบที่จะเอาไปถ่าย street นะครับ F กว้างสุดที่ สามจุดห้า อ่ะ อย่าลืมนะ ถ้ากดโฟกัสลงไปแล้ว มันขึ้นไฟแดงๆ ให้เปิดแฟลชนะครับ ให้สไลด์เปิดแฟลช เพราะมันจะเตือนว่ามืดไป แต่ถ้าโฟกัสไปแล้วไฟตรงนี้มันกระพริบ แสดงว่ามันโฟกัสไม่เข้านะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร ตีเป็นเลขกลมๆไปเลยประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร หรือ หนึ่ง ช่วงแขนของเรานิดๆนะอืมลองเอาไป test ดูครับ ลองเอาไป test ฟิล์มดูเนาะส่วนฟิล์มหนัง ถ้าใครใช้ฟิล์มหนัง ต้องเป็นฟิล์มหนังที่มี ดี เอ็กซ์ code นะ ดี เอ็กซ์ code แบบนี้จะไม่มี เห็นไหมเอ่ย ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ Code จะเป็นตารางสี่เหลี่ยม สีเงิน สีเทา อ่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะ แบบนี้จะไม่มีค่ากล้องมันก็จะอ่านแค่ ไอ เอส โอ ต่ำสุดนะครับ หรือเท่าไหร่นี่แหละ พี่หนึ่งก็จำไม่ได้นะ แต่ถ้ามี ดี เอ็กซ์ Code เนี่ย มันก็จะอ่านตามค่านั้นเลยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ กับ Konica MG/D ตัวนี้นะครับ